ก่อนจะใช้ฟังก์ชัน if นะครับ เรามาทำความรู้จักกับเครื่องหมายต่างๆกันก่อนนะ เพื่อที่จะให้มันเช็คว่าจะได้ค่า true หรือค่า false ใส่ตัวเลขสมมุติไปนะครับ 12 12 คราวนี้จะเช็คว่า 2 ช่องนี้มีค่าเท่ากันไหม เราก็เขียนสูตร C3 เท่ากับ D3 โอเค มันเท่ากันนะ ได้ true ทีนี้ลองเปลี่ยนตัวเลข ไม่เท่ากันละได้ false ลองใส่ตัวเลขสมมุติ 25 25 มากกว่า 24 ใช่ไหม เราก็เขียน C4 มากกว่า D4 ใช่ไหม ใช่นะครับ เป็น true เครื่องหมายน้อยกว่า ใส่ตัวเลขสมมติ 36 35 คราวนี้เราก็จะมาเช็คว่า C5 เนี่ยน้อยกว่า D5 ใช่ไหมจะไม่ใช่นะ ได้ false ต่อไปนะครับ เครื่องหมายมากกว่าหรือเท่ากับ C6 มากกว่าหรือเท่ากับ D6 เป็นจริงนะ ได้ true 50แล้วก็ 51 เราก็ลองมาเช็คดู C7 น้อยกว่าหรือเท่ากับ D7 ไหมโอเค เท่ากันเครื่องหมายอันสุดท้ายเคยเห็นไหมครับ ทราบไหมว่ามันคือเครื่องหมายอะไร มันคือเครื่องหมายไม่เท่ากัน ลองใส่ตัวเลขสมมติดูนะ 64 แล้วก็ 64 จะดูซิว่า 2 ช่องนี้มันไม่เท่ากันจริงเปล่าเราก็ไม่เท่ากับ C8 ไม่เท่ากับ D8 ก็ได้ false นะ เพราะมันเท่ากัน 64 เท่ากัน แต่เราไปใส่เครื่องหมายไม่เท่ากัน ก็เลยได้ false มาดูชีต2กันนะครับ การใช้ฟังก์ชัน if ตัวอย่างแรก house แปลว่าบ้าน ก็จะได้ผลถูกต้องครับ ถ้าเราเปลี่ยนคำว่าบ้านเป็นรถ จะได้ผลว่าผิดครับ เดี๋ยวเอากลับมาเป็นบ้านเหมือนเดิมก่อน เห็นไหมครับ ถ้าเป็นบ้านก็จะได้ผลว่าถูกต้องครับ วิธีเขียนสูตรนะ ถ้า C3 ช่องสีน้ำเงินตรงนี้นะ เป็นบ้าน เห็นไหมครับ C3 เป็นบ้าน บ้านเท่ากับบ้าน เพราะฉะนั้นจะเป็น true หรือเป็น false true บ้านเท่ากับบ้านได้ true ถ้าเป็นจริงได้ true ให้ทำขั้นตอนถัดไป ถูกต้องครับ แล้วก็แสดงผล ออกมาตรงนี้นะ เห็นไหมครับ ดูอีกทีนะ C3 ส่งค่าคำว่าบ้านขึ้นไป บ้านเท่ากับบ้านเป็นจริง เมื่อเป็นจริงก็ทำขั้นตอนถัดไป ถูกต้องครับ แล้วก็แสดงผลตรงนี้ ถูกต้องครับ เอาใหม่ คราวนี้เป็นรถ house แปลว่ารถ ก็ผิดครับ วิธีเขียนสูตรนะ เท่ากับ C3 และ C3 เป็นอะไร เป็นรถ รถเท่ากับบ้านใช่ไหม ไม่ใช่ เป็น false เมื่อเป็น false ให้กระโดดมาทำขั้นตอนนี้ ผิดครับ แล้วก็แสดงผลออกมา ตามนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการใช้ฟังก์ชัน if ขั้นแรกหาให้ได้ก่อนว่าเป็น true หรือเป็น false ถ้าเป็น true ก็ทำอันนี้ ถ้าเป็น false ก็กระโดดมาทำขั้นตอนนี้ มาดูตัวอย่างที่ 2 กันนะครับ สอบครั้งแรกได้ 50 สอบครั้งที่ 2 ได้ 70 ผลก็คือดีขึ้น คราวนี้ถ้าหากว่าสอบครั้งที่ 2 ได้แค่ 40 ผลก็คือแย่ลง ลองมาดูตัวอย่างวิธีการเขียนสูตร if กันนะครับ นี่นะ สอบครั้งแรกได้ 50 ก็ส่งค่าขึ้นไป 50 อันนี้ได้ 40 50 มากกว่า 40 จริงหรือเท็จ 50 มากกว่า 40 จริง เมื่อเป็นจริงก็ทำขั้นตอนถัดไปแย่ลง ก็ทำแสดงผลแย่ลง เดี๋ยวลองเปลี่ยน สอบครั้งที่ 2 ได้ 80 มาดูนะ 50 ส่งค่าขึ้นไปที่นี่ 80 ส่งค่าขึ้นมาตรงนี้ 50 มากกว่า 80 เป็นจริงหรือเป็นเท็จเป็นเท็จนะครับ เมื่อเป็นเท็จก็กระโดดมาทำขั้นตอนนี้ แล้วก็แสดงผลแบบนี้นะ นี่ก็เป็นการใช้ฟังก์ชัน if อีกแบบหนึ่ง เดี๋ยวให้ลองทำตัวอย่างที่ 3 นะครับ3บวก5ได้เท่าไหร่ ได้ 8 ทดลองเขียนสูตรเองนะครับ เขียนสูตร if ในช่องนี้ pause ไว้ก่อน แล้วทดลองทำดู แล้วเดี๋ยวค่อยมาดูเฉลย วิธีเขียนสูตร if C11 มีค่าเป็น 8 ใช่ไหมถ้าเป็นจริง ก็เขียนว่าถูกต้องครับ คราวนี้ถ้าเกิดว่ามันเป็นเท็จ แล้วก็ผิดครับ โอเค นี่เห็นไหมครับ ใส่เลข 8 ไปถูกต้องครับ เดี๋ยวลองเปลี่ยนเป็นเลข 9 ถ้าใส่คำตอบ 9 ก็ผิดครับ เป็นไงฮะทำได้ไหม ในชีต 3 นะครับ เราจะมีตัวอย่างการใช้ if มาดูตัวอย่าง ถ้ามีสินค้าเหลือน้อยกว่า 10 ชิ้นให้สั่งเพิ่ม ตอนนี้ปากกาน้ำเงินมีอยู่ 12 ถ้าเราเปลี่ยนเลข 12 เป็นเลข 5 ก็จะมีคำสั่งเพิ่มโผล่ขึ้นมา ปากกาแดงมีอยู่ 15 ถ้าเปลี่ยนเป็นเลข 4 เห็นไหมก็จะสั่งเพิ่ม ดินสอตอนนี้มีอยู่ 8 ถ้าหากว่าเราเปลี่ยนเป็น 20 ก็ไม่สั่งเพิ่มนะครับ อันนี้ก็เป็นการเอา if มาประยุกต์ใช้ เปิดชีต 4 ครับ โอเค ทดลองทำแบบเมื่อกี้ดูนะ เขียนสูตร if ในช่องตรงนี้ แล้วก็ถ้ามีน้อยกว่า 10 ชิ้นให้สั่งเพิ่ม แต่ถ้ามากกว่า 10 ชิ้นก็ไม่ต้องทำอะไรเว้นว่างไว้ โอเค ลองทำดูpause ไว้ก่อน มาดูวิธีการใช้ฟังก์ชัน if กันนะครับ เท่ากับ if C6 ถ้า C6 น้อยกว่า 10 ชิ้น ให้ทำอะไร ให้สั่งเพิ่ม แต่ถ้ามันมากกว่า 10 ชิ้น ก็เป็นช่องว่างไว้ เขียนสูตรแบบนี้เสร็จแล้วก็ลากลงมา ถูกต้องไหม ดินสอมีอยู่ 8 สั่งเพิ่ม ไม้บรรทัดมี 7 สั่งเพิ่ม โอเค ถูกต้องนะครับ ง่ายๆแค่นี้เองนะ